ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สูกรขตสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องการสนทนาธรรมในถ้ำสุกรขาตา ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณถ้ำสุกรขาตา เขาคิชฌกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกท่านพระสารีบุตรมาตรัสถามว่า สารีบุตร ภิกษุขีณาสพเห็นอำนาจประโยชน์อะไร จึงประพฤตินอบน้อมอย่างยิ่งในตถาคต หรือในคำสั่งสอนของตถาคต ท่านพระสารีบุตรทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุขีณาสพเห็นธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม จึงประพฤตินอบน้อมอย่างยิ่งในพระตถาคต หรือในคำสอนของพระตถาคต พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละดีละ สารีบุตร ภิกษุขีณาสพเห็นธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม จึงประพฤตินอบน้อมอย่างยิ่งในตถาคต หรือในคำสอนของตถาคต พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าสารีบุตร การนอบน้อมอย่างยิ่งที่ภิกษุขีณาสพประพฤติในตถาคต หรือในคำสอนของตถาคตเป็นอย่างไร พระสารีบุตรทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุขีณาสพในธรรมวินัยนี้มีความเคารพยำเกรงในพระตถาคต ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ในสิกขา ในสมาธิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี้แล คือการนอบน้อมอย่างยิ่งที่ภิกษุขีณาสพประพฤติในตถาคต หรือในคำสั่งสอนของตถาคต พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละ ดีละ สารีบุตร การนอบน้อมอย่างยิ่งที่ภิกษุขีณาสพประพฤติในตถาคต หรือในคำสั่งสอนของพระตถาคต ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายมหาวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่ 19 ข้อที่ 528 หน้าที่ 342 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา และเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมทุกท่าน จงมีความสุขมีความเจริญ เจริญพร